สวัสดีครับ ผม BankLT ครับ วันนี้ผมอยู่ที่ หมู่บ้านคีรีวงครับ ก็มาพักอยู่ที่ขนำของพี่เล็กนะครับ ขนำเนี่ยมันจะเข้ามายากหน่อยนะครับ ก็ต้องนั่งรถวิบากมานะครับมาตามทางที่ ไม่ใช่เป็นทางไม่ได้เป็นทางลาดยางนะครับ เข้ามาเป็นทางเล็กๆนะครับ เข้ามาทางป่าประมาณ1 กิโลนะครับ ก็จะหายากหน่อย แต่ว่า บรรยากาศธรรมชาติมากครับ เนี่ยเดี๋ยวจะให้ดูนะครับ นี่ข้างหลังผมนะครับ ก็จะเป็น ลำธารนะครับ แล้วก็เป็นหินแบบนี้ครับ คลองหินธรรมชาติแบบนี้ครับ บรรยากาศดีมากๆครับ คือจะเข้ามาอยู่ในป่านิดนึงนะครับ แล้วก็ที่พักของผมเนี่ย ก็ไม่มี ไฟฟ้าก็ไม่มีนะครับ ก็อยู่กันแบบนี้นะฮะเดี๋ยวกลางคืนก็ต้องจุดเทียนเอานะครับ ตอนนี้เดี๋ยวขอเล่นน้ำก่อน นี่ก็เป็นเพื่อนๆนะครับ กลุ่มถ่ายรูปจากภูเก็ตนะครับ แล้วก็เพื่อนจากที่อบรมงาน อบรมของอสทนะครับ งานเขียนแล้วก็งานถ่ายภาพนะครับ ก็มาที่นครเสร็จจากงานก็มาพักผ่อนที่นี่ฮะ ที่หมู่บ้านคีรีวงศ์นะครับ นครศรีธรรมราช บรรยากาศดีฮะ มาแล้วก็ชอบเลยครับ ชอบบรรยากาศที่นี่ ใกล้ๆกับ น้ำนะครับ อยู่ใกล้กับลำธาร